สวัสดีค่ะ วันนี้พามาปลูกหอมแขกนะคะ หอมแขกในกระถางนะคะ ไว้ทานเองนะคะที่บ้านนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ ลดค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็ได้หอมแขกมานะคะ เราก็ตัดนะคะ ตัดครึ่งเลยค่ะ แล้วเราก็เตรียมดินนะคะ ดินปลูกนะคะ ผสมดินปลูกนะคะ กับปุ๋ยหมักนะคะ อย่างละส่วนนะคะ ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ แล้วเราก็เอาหอมที่เราตัดครึ่งนะคะ มาเสียบลงไปเลยค่ะ ง่ายๆมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะปลูกผักชีด้วยค่ะ โรยลงไปนะคะ รอบๆนะคะ ผักชีนะคะ ผักชีหอมนะคะเพื่อนๆ เราก็กดลงไปนะคะ โรยแล้วเราก็กดลงไปเลยค่ะ เอาไว้ถอนกินก็ได้นะคะเพื่อนๆง่ายๆ ปลูกผสมกันไปเลยค่ะ หอมเราซื้อมานะคะ โลละสี่สิบบาทค่ะ แล้วเราก็เอามาปลูกไว้ทานใบนะคะ ใช้ทำกับข้าวง่ายๆค่ะ ปลูกง่ายๆ ดินก็ใช้ดินปลูกธรรมดานี่แหละค่ะ ซื้อมาถุงละสิบบาทค่ะ เราก็ผสมกับปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ดินนะคะ เสียบเสียบลงไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็ตัดกินได้แล้วนะคะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะรดน้ำนะคะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ เอาไปทำตามได้เลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เขาก็จะงอกออกมานะคะ นี้ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้ว ผักชีของเรานะคะก็กำลังเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ผักชีเราจะเกิดทีหลังนะคะ ต้นหอมเราจะงอก ยาวมากเลยค่ะหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ดูนะคะ แต่ละหัวของเขานะคะจะงอกจะ แตกขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ เขาจะแตกออกมาเยอะมากๆเลยนะคะต้นใหญ่มากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆงามมากเลยค่ะ เราก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ งามมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ